เพราะว่ามีรายงานนะครับว่านาวากาศตรีศิธา ทิวารีอดีตแคนดิเดตจากพรรคไทยสร้างไทยนะฮะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยแล้ว
โอ้
ออกแล้วนะฮะเห็นว่าออกตั้งแต่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ยังไม่ได้มีการออกมาระบุถึงเหตุผลนะครับว่าทำไมแด๊ดดี้ปุ่นเนี่ยถึงลาออกนะฮะโดยจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ระบุว่าคุณศิธานะครับที่หลายๆคนเรียกว่าแด๊ดดี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกจากไทยสร้างไทยในการเลือกตั้งที่ผ่านมาแจ้งยื่นลาออกจากสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ 27 ตุลาคมขณะเดียวกันทีมข่าวก็เลยพยายามจะสอบถามไปที่คุณศิธาถึงเหตุผลในการลาออกแล้วก็ทิศทางต่อจากนี้ทางการเมืองเจ้าตัวบอกแค่ว่าขอเวลาสัก 2-3 วันนะฮะเดี๋ยวจะขอคุยกับทางพรรคให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วจะให้สัมภาษณ์ทีเดียวซึ่งพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยสำหรับการเลือกตั้งที่ผ่านมาได้สสไปทั้งหมด 6 คนนะครับเป็นสสเขต 5 คนแล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อ 1 คนซึ่งก็ไม่ได้มีคุณศิธา ทิวารีเป็นสสเพราะว่าคุณศิธาเนี่ยอยู่ในลำดับปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่ 5 ก็มาไม่ถึงคุณศิธา
อืม
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาตลอดใช่ไหมบอกว่าโอ้โหปาร์ตี้ลิสต์ลำดับ 2 3 4 อะไรเนี่ยจะลาออกเปิดทางให้คุณศิธาขึ้นมาเป็นสสให้ได้แต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้น
นี่ออกเลยอะ <laughs> ไม่อยู่พรรคเลยฮะ โอ้
ก็ไม่รู้ยังไง
ครับ
เดี๋ยวรอฟังเหตุผล
ก็อย่างที่บอกเขาคงเห็นว่าออกเองโดยไม่แจ้งพรรคด้วย
ครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย